วัสดีค่ะพี่น้อง ไปถ่ายคลิปเฮาก็กลับมาหิว เฮ็ดยำวุ้นเส้นใส่หมูยอมากินกันค่ะ เพิ่งจับ เพิ่งสิกลับมาจากถ่ายคลิป ยำเลยก็เฮ็ดยำหมูยอ เฮ็ดยำหมูยอกินตั้งแต่เช้ายังบ่ทันได้กินหยังอยู่ นี่ก็ผักสลัด อาจสิใส่ผักหลายแหน่จักหน่อยเพราะว่าเป็นคนมักผัก ลองกินมันก่อนเด้อ รสชาติเป็นจั่งใดเฮ็ดเฮ็ดเองนี่ล่ะบ่ได้ซื้อมาจากตลาดดอก ฝีมือเจ้าของนี่ล่ะ อืม พอได้อยู่ หรือก็สิหิวบุนี่บ่ทันได้กินหยังอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วไปถ่ายคลิปกลับมาหิว กินง่ายๆนี่ล่ะบ่ใส่โต๊ะดอกมื้อนี้ ผักก็กรอบกรอบ กุ้ยช่าย คลิปนี้ก็ว่าซ้ำนี่ก่อนพ่อเนาะค่ะเนาะค่อยพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณที่